สวัสดีครับอยู่กับช่องพังกุ๊กกิ๊กครับผม สวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับ บ่ายนี้เดี๋ยวพามา พอดีมาทำธุระที่ฝั่งบ้านแม่นะครับบ้านศาลานะครับผม ก็มีโอกาสได้มาเยี่ยม พายยอดทองกับ พี่ไมเคิลนะครับเดี๋ยว ตัวไหนเป็นพี่เป็นน้อง ไมเคิลบอกนะ เป็นไงวันนี้ทำไมไม่ไปโชว์ ไม่สบาย
ขาบวม
ขาบวมโอ้ยตายแล้ว ครับเดี๋ยวพาไป ดู น้องยอดทองก่อนนะครับนี่อยู่ฝั่งนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวย้ายน้องนะครับ คุณน้าเหมาแกไม่สบายนะครับวันนี้ขาบวมแกบอก ไม่รู้เป็นอะไรตื่นเช้ามาขาบวม แกบอกขี่ช้างไปเมื่อวานครับขาบวมวันนี้ นี่นะครับพายยอดทอง ก็วันนี้ก็ หยุดงานแสดงนะครับเพราะว่าคุณน้าเหมาแกไม่สบายนะครับ ปวดขา เหมือนกับอากาศหนาวนะครับช่วงนี้ ไม่ว่าแต่ควานไม่ว่าแต่ช้างนะครับเดี๋ยวเป็นนู่นเป็นนี่นะครับ ก็อาจจะดูเบอร์เบอร์นิดหนึ่งนะครับ เอฟ ซี บางคนอาจจะรู้จักนะครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้ น้องนะครับคุณน้องศักดิ์นะครับ ก็แกได้ถ่ายลง YouTube นะครับ ดีแกติดทหารเนาะแกก็เลยไปทำหน้าที่ครับผม ก็เลยเป็นพี่ชายมาเลี้ยงแทนครับคุณน้าเหมานะครับเป็นคนดูแลแทนครับตอนนี้แต่วันนี้แกไม่ได้ไปโชว์ครับ คุณน้าแกปวดขาครับ ครับเดี๋ยวพาไปดู อีกเชือกหนึ่งครับคุณพี่สุดหล่อ ไมเคิลนะครับ คุณพี่ไมเคิลนี่ก็เดิมทีก็ อยู่ที่เดียวกันกับพังกุ๊กกิ๊กนะครับ อยู่ที่พัทยาอยู่ ทำทัวร์ปางเดียวกันนะครับ ก็ เหมือนกันนะครับ ก็ได้รับผลกระทบจากโควิดก็อยู่ไปอยู่มาก็ กลับมาอยู่บ้านเหมือนพังกุ๊กกิ๊กนี่แหละครับ นี่นะครับพระเอก อาจจะดูเบอร์เบอร์ไปนิดนึงนะครับ เพราะว่า แดดส่องนะครับ เอฟ ซี บางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับเพราะว่า พี่ไมเคิลของเรานี่ก็เพิ่งกลับมาจากพัทยาเนาะ ก็ถ้าพูดถึงเขตละแวกพัทยานะครับ ก็ พ่อพันธุ์นะครับนี่ เป็น พ่อพันธุ์อันดับหนึ่งในเขตพัทยาเลยแหละครับ ตอนนี้มาอยู่บ้านก็สาวๆรอคิวเพียบเลยนะครับนี่ นะคุณน้าก็จะให้น้ำนะครับ
เขาเซิงต้นแล้วนี่เขา
ยังน้องเข่งไป
โอ้
เพื่อเพลงที่นี่
เดี๋ยวคนแน่นะ
เออ
ไม่ชอบนึ่งบ่
ฮะ
ไม่ชอบทิ้งให้นึ่งบ่
ละ แต่นะ อ่าคนเราร่างไว้
ครับเราก็
เบ็ด
ล่ามก็ดูอาจจะแน่นหนาไปนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นช้างตัวผู้นะครับ ก็ไม่มีประสงค์จะ ทำร้ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
เฮ้ย
ก็ความปลอดภัยนะครับ
กันเขาย้อนน้ำบิ๊กบ่
กันเนี่ยบิ๊กนี่แค่ดูเนี่ย
อ๋อ
ก็น้องยอดทองอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
เลิกมันสนิทดองแล้ว
คือมันคือไป
โยกอย่างเดียวครับ ทั้งกินทั้งโยกนะครับ
ครับหนาเฮิมมั้ง เฮิมมันกลัวจะบุญ เฮิมเป็นที่ห่างทุกเนาะ
น่ากระเด็นเจียนช่วยเจลาซา
นาย
ครับสำหรับคลิปนี้ก็
จ่าพิมพ์ไปแล้ว
แม่น
เดี๋ยว ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ก็ลาอยู่นี่
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องพังกุ๊กกิ๊กหรือเลฟเฟนกุ๊กกิ๊กนั่นเองนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ